มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสามสิงหา มื้อวานก็ยี่สิบสองเลือกนายกแล้วแล้ว เกี่ยวกันบ่นี่บ่เกี่ยวค่ะนี่ต้นบักม่วงหาวบักนาวโห่เป็นเป็นชุดสุดท้ายนะคะนี่อันนี้พันธุ์พื้นพันธุ์พื้นบ้านธรรมดา เป็นชุดสุดท้ายสุกเต็มที่ละเนี่ยลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่งนะคะนะอืมก็หวานอยู่เด้อค่ะอมเปรี้ยวนิดๆต้นต้นนี้ก็หมดแล้ว ต้นเขียวพรมนี่ อันนี้ต้นพื้นบ้าน อันนี้ก็เก็บหมดแล้วเม็ดก็เอาไว้ทำพันธุ์แล้วอันนี้ ตามหลักเนาะตามหลักแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนจีนก็เคยได้ยินว่าช่วงเช้านี่ยามมื้อคืนพวกเรานอน นอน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 หมดคืนเลยตื่นตอนเช้าปุ๊บ ระบบปอด ระบบหายใจ ก็จะมีพวกเสลดพวกไอ้น้ำมูกในระบบหลอดลม คุณหมอเพิ่นก็เลยแนะนำว่า ให้เรากินพวกวิตามินซีที่ที่อาจได้มาจากพืชผักอาหารต่างๆก็ได้ หรือแม่นพวกของเปรี้ยวๆ เช่นพวกน้ำส้มคั้นจั่งซี้ไหมคะอืมพวกน้ำส้มคั้นพวกไอ้ผลไม้ อันนี้ก็เลยจัดเลยค่ะ มะม่วงหาวมะนาว มะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้โห่สดๆนี่แหละค่ะ วิตามินซีสดๆอืมต้นนี้หวานค่ะต้นนี้หวานนึกว่ามันจะเปรี้ยวคือต้นอื่นๆต้นเขียวพ้นนี่ก็หวานอืมหวานหวานเลยค่ะเนี่ยพยายามเก็บไว้ตอนสุกๆฉ่ำๆจั่งซี้หวาน กินได้ง่ายๆเลย สรุปว่าจะเก็บเธอไว้ทั้งสองต้นเลยเอาไว้ปลูกไว้กินปีหน้ามะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้โห่จอนกินไหมลูกจอนกินบ่อ่ะวิตามินซีลูกวิตามินซีวิตามินซีกินบ่อ๋อกินบ่เป็นบ่เป็นก็บ่กินเออบ่กินบ่เป็นก็บ่ต้องจ่มล่ะวิตามินซีได้นี่อืมกินบ่แมวเมินไม่เป็นไรจอนไม่กินเดี๋ยวยายกินเองมะม่วงไม่รู้หาวมะนาวพันไม่รู้สรุปว่าเก็บเธอไว้ทั้งสองต้นค่ะ